ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสด แต่ทุกคนน่าจะเห็นรูปปกแล้วเนาะว่าวันนี้ปาล์มจะมารีวิว Eye Shadow นั่นเองนะคะ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าที่ไม่แต่งผิวก่อนนะคะ ไม่ลง base makeup ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตัว Eye Shadow เนี่ยมันจะร่วง แล้วก็อาจจะแบบเก็บอะไรยากเย็นก็เลยแบบว่ามาแบบหน้าเปลือยทุกคนเห็นกันนะคะ สำหรับอายแชโดว์ในวันนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์ราคาถูกเหมือนเดิม แต่ว่าคุณภาพก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ สิ่งที่มาจะมารีวิวในวันนี้ก็คืออันนี้เลยค่ะชวิงอันนี้คืออายแชโดว์จากแบรนด์ Novo ค่ะ VR Go Go Girl นั่นเองนะคะ ที่บัมได้ฮอกันไป สีที่บัมซื้อมาคือ 01 นะคะ กล่องก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ อันนี้ซื้อที่ร้านคุณหน่อยก็ไปสอบถามกันได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะร้อยนิดๆเองนะคะคือตลับด้านในจะเป็นแบบนี้ก็เป็นสีเทาเหมือนกล่องนะคะ เป็นพลาสติกเนาะก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆนะคะ คือเปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอกับอายแชโดว์ทั้งหมด 16 สีนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อ matte เนื้อ shimmer และเนื้อ glitter ค่ะ คือคุ้มค่ามาก จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลอมส้ม มีโทนเขียว มีโทนแบบทองทองนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มี glitter รูปดาวตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ เป็นดาวพระจันทร์อะไรของเขานะคะ ซึ่งปาไม่ค่อยได้ใช้ ปาไม่ค่อยชอบ glitter นะคะ วันนี้นะคะ ก็ทุกคนเห็นรูปปกเนาะว่าปามจะมาทาตาเป็น shape อะไร ก็จะเป็นรูปนี้เนาะ ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ ไม่ยากเลย แล้วเดี๋ยวบัมก็จะมาทำให้ดูนะคะ คือง่ายมาก ไม่ต้องแบบติดสกอตเทปอะไรเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีไม่เยอะค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้บัมซื้ออายแชโดว์ของ Novo ตัวนี้มา เพราะว่าสีเขียวตรงนี้เนาะ เราได้พูดกันไปแล้วใน haul ซึ่งแบบว่าสีเขียวมันสวยมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแต่งตาเลยดีกว่า หน้าดีขึ้นด้วยสรรพสิ่งใน My f r e นะคะ ที่เป็นของเดือนมิถุนายนก็ไปหาย้อนดูกันได้นะ ก็วันเดี๋ยวเราก็จะมาลงที่ตากันเลยนะคะ ซึ่งจะใช้เป็น ODBO Easy Touch ตัวนี้นะคะ ลงเป็น base ไปก่อนนะคะ จริงๆอ่ะอยากจะให้ใช้เป็น Eye Primer แต่ว่า Eye Primer ของปาล์มมันหมด <laughs> จริงๆอ่ะใช้ Eye Primer จะดีกว่านะ เพราะว่ายังไงอ่ะ Concealer มันก็ตกร่องอยู่แล้วนะ เอาจริงๆ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาชอบใช้ Concealer กันเนาะ แต่ว่าปาล์มรู้สึกว่าควรจะใช้ Eye Primer น่าจะดีกว่านะคะปาล์มใช้เป็นแปรงนี่เป็นแปรง Just Up นะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะ แบบแบรนด์เขาค่อนข้างจะดังนะคะ สีแรกที่ปามจะลงจะเป็นสีเนื้ออันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อที่ไม่มี shimmer นะคะ ก็จะลงทับไปแบบว่า ตัวๆเลยแบบทั่วๆไปเลยนะครับจากนั้นนะคะมันจะใช้สีที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละเนาะก็จะเป็นสีที่มีความเนื้อแต่ว่าก็จะคือมีความเข้มขึ้นมานะคะประมาณนึงแล้วก็เคาะออกหน่อยเพราะว่า palette นี้เนี่ยค่อนข้างจะ fall out นะคะ แล้วก็คัดเบ้าไปเลยนะคะคือ ประมาณนี้หากระดูกให้เจอนะกระดูกเราจะอยู่ตรงนี้หากระดูกให้เจอแล้วก็คัดนะครับ เสร็จแล้วปามจะใช้สีอันนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลที่มันมีความแบบติ่งชมพูเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นสีแบบประมาณนี้สวยดีก็เอามาคัดเบ้าอีกเหมือนกันนะคะในลักษณะที่ต่ำลงมาเมื่อกี้เราขึ้นสูงแต่อันนี้ก็คือจะต่ำลงมาอยู่ประมาณเหนือรอยพับเปลือกตาเล็กน้อยนะคะแล้วก็ เกลี่ยเข้าไป นะสีเนี่ยเหมือนจะไม่ชัดเจนนะคือสีเหมือนแบบสีอ่อนแต่พอลงกับตาก็คือสีเข้มนะ พอเราลงสีที่3เรียบร้อยนะคะก็จะมาต่อที่สีเข้มอันนี้เลยนะคะจะเป็นเข้มสุดใน palette นะคะก็สีสวยมากแล้วก็ pigment แน่นแต่ก็ fall out เยอะ ก็ลงช่วงปลายๆหางตาตรงนี้นะคะแล้วก็คัดเข้าไปนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวปั๊มทำอีกข้างนึงให้เท่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา cut crease แล้วก็จะซัดสีเขียวลงไปนะจ๊ะก็ไปทำตาสองด้านมาให้เท่ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา cut crease กันนะคะเพื่อจะลงสีเขียวอุปกรณ์ในการ cut crease ก็ง่ายมากก็คือ คอนซีลเลอร์เหมือนเดิมกับแบบแปรงลักษณะแบบนี้จะมีความแบนๆเนาะก็ เอามาพักหลังมือก่อนสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะช่วงนี้จะต้องอึบใจนิดนึงนะคะแล้วปาล์มก็ไม่ได้เซียนอะไรเลยนะแต่แบบอยากทำนะเห็นคนแบบ บล็อกเกอร์ใส่ฝอเขาทำแล้วสวยเนาะ วิธีของปาล์มก็คือปาดนะคะประมาณนี้ แล้วก็กระพริบตานิดนึงเพื่อกะระยะของเขาอะนะ ว่าเขาจะไปทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ได้ทิศทางแล้วก็ค่อยๆ เอาแบบหูเขาเรียกว่าไงอะช่วงหัวแปรงอะ ค่อยๆแบบเขียนกรีดไปแบบนี้นะคะ เนี่ยกรีดไปเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยถม ไอสิ่งที่เรา ต้องการนะจากนั้นนะคะใช้แปรงแบบนี้นะคะเล็กๆหน่อยค่ะแตะสีเขียวเลยนะคะ มันจะเป็นเนื้ออารมณ์แบบคล้ายๆดินน้ำมันนะคะนี่สีก็จะใหญ่มากเยอะแล้วก็แปะลงไปที่ ตาเลย นะคะเหลือหัวตาไว้นะก็ค่อยๆแบบแพ็คลงไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะมันจะเละนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาทิชชู่เปียกนะคะมา จัดการเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็หัวตาจะใช้สีที่อยู่ข้างกันเนี่ยแหละตรงนี้นะคะพลิกแปรงแล้วก็จิ้มเขามามันจะออกแนวแบบเขียวแบบ เขียวทองทองอ่ะอธิบายไม่ถูกแต่สวยมากนะคะเป็นสีประกายที่สวยมากคือเราไม่รู้ว่าในกล้องมันจะพอแบบ เฮ้ยเห็นถึงความสวยของนางไหมแต่สีจริงคือสวยมากนะคะค่อยๆแบบแพ็คๆลงไปแตะทีละนิดแล้วก็ค่อยๆจิ้มจิ้มแพ็คๆลงไปนะคะให้มันเชื่อมกับสีเขียวที่เราลงไว้นะ เสร็จแล้วปามใช้แปรงอันนี้เป็นของ Real Technique นะคะมันจะเป็นแปรงลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ กับสีเข้ม นะคะ จิ้มลงไปเลยแล้วก็ จะ เขียนตรงที่เราทำคัดครีสไว้อะค่ะ เนี่ยเขียนอย่างนี้เลยนะ แต่คนบอกว่าแล้วพี่จะทำไอ้รอบแรกทำไมคือการทำรอบแรกเพื่อให้มันขึ้นเป็นครีสก่อนอะเพราะว่าเราจะได้กะบริเวณได้ถูกว่าเฮ้ยเราจะเขียนไอ้ตัวนี้ไปทิศทางไหนเพราะว่าถ้าเกิดเขียนเลยบางทีมันอาจจะไม่เท่าอะเนาะ ก็ค่อยๆนะ ปาล์มก็ไม่ได้เก่งนะทุกคนอะไรเงี้ยถ้าใครเก่งกว่าปาล์มก็ทำคลิปสอนเขาเพราะว่าฉันไม่เก่งโอเคไหมฉันแค่แบบ อยากจะทำเฉยๆสารแนอยากจะทำเฉยๆ เราก็จะใช้ สีชมพูอันนี้ค่ะ มาเกลี่ยๆด้วยเหมือนกันเพื่อให้มันแบบว่า ละมุนมากขึ้นอ่ะสีมันละมุนมากขึ้นอ่ะนะเปียกของเรานี่แหละ นะคะ ค่อยๆเก็บงาน ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ส่วนด้านล่างนะคะคนขนตาล่างก็จะใช้เป็นสีเข้มอันนี้นะคะกับสีนี้อันนี้ลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยสีเข้มช่วงปลายๆนะคะบล็อก หัวตาก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะอันนี้มันจะเป็นแบบแนวดินน้ำมันนิดนึงแต่ว่าสีสวยมากนะคะประมาณนี้ นะ เดี๋ยวปาล์มไปทำอีกข้างให้เท่ากันนะคะแล้วก็จะลง base makeup ให้เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีนึงนะคะโอเคค่ะทุกคนปาล์มก็ไปแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะไม่ติดขนตาปลอมเนาะแต่ว่าก็เป็นลุคที่แบบว่าเฉี่ยวเปรี้ยวราดเปรี้ยวราดคืออะไร <laughs> คือแบบว่าเฉี่ยวเยี่ยวราดมากนะคะก็เป็นลุคที่ create มาแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยจะแต่งหน้าไปทำงานลุคนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงอายแชโดว์เนาะของ Novo ที่เราแบบว่าแต่งตาลุคนี้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะอย่างแรกเลยนะคะสำหรับความรู้สึกปาล์มหลังจากที่ใช้คือเอา packaging โดยรวมรอบนอกปาล์มว่ามันสวยนะมันแบบสำหรับปาล์มไม่ชอบความแบบ วิบวับอะไรมากมายแบบนี้ปาล์มว่ามัน มันเรียบแล้วมันก็ใช้งานง่าย คือยกขึ้นมาทาอะไรเงี้ยมันไม่ได้เอะอะจนเกินไปอะไรเงี้ยสำหรับตัวปาล์มในความเรียบปาล์มว่ามันดูแบบสวยดีนะคะ packaging ก็มีความเขาเรียกว่าไงมีความแข็งแรงนะคะ ไม่ได้แบบกระป๋องกระแป้งอะไรเลยนะคะ ไอตัว grip เนี่ยมันเรียก grip ป่ะไอตัวเนี้ยมันเปิดยากนิดนึงนะปาล์มว่ามันดีเพราะว่ามันมีรอบหนึ่งที่ปาล์มทำตก แล้วก็แบบความรู้สึกแบบมันต้องแตกแน่เลยปรากฏไม่แตกนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะทำดีนะกระจกอะไรดีงามนะคะ ให้มาถึง 16 สีนะคะ ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ บุญบาปได้หมด party look everyday look ได้หมดนะคะ สีสวยค่ะ เกลี่ยง่าย เนื้อฝุ่นมีความชัดเจน shimmer ก็มีความชัดเจน ฝุ่นเกลี่ยง่าย แต่ว่ามันจะมี fall out ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ใครที่ซีเรียสเรื่องแบบผงร่วงก็อาจจะข้ามไปสำหรับแต่ว่าตัวปาไม่ซีเรียสเลยปารู้สึกว่าผงร่วงอายแชโดว์แบบ Tarte รุ่นแรกๆยังมีผงร่วง ขนาด Too Faced Peach ก็ยังมีผงร่วง ฉะนั้นก็คือแบบ เขาแบบราคาเป็นพันสองพันอะเราแบบ <laughs> มันก็แบบมี fall out อยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็เลยไม่ซีเรียสนะคะ ส่วนเรื่องตัวของ shimmer ในความรู้สึกของปาล์มอะมันจะมีความตกร่องหน่อยๆอะดูดิ เดี๋ยวให้ดูนะ จะเห็นตาปาล์มไหม มันจะมีความแบบตกร่องนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้ใช้ eye primer ด้วยหรือเปล่า แต่ก็คือว่ามันก็จะมีความตกร่องสำหรับตัว shimmer แต่ว่าตัวเนื้อ matte เนี่ยมีค่อนข้างที่จะมีความแบบชัดเจนนะ ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็ให้ดูสีใกล้ๆด้วยว่าสีแบบสวยมากนะคะ คือตัวสีเขาทำดีมากสีสวยเลยนะ แต่ว่าตัว shimmer มันมีการตกร่องนิดหน่อย ซึ่งตัวปาล์มไม่ซีเรียสนะ แต่ถ้าใครซีเรียสก็ข้ามไปนะคะ เพราะว่ามันถูกมากเลยอ่ะ ปาล์มรู้สึกว่าเป็น palette สีน้ำตาลแบบอารมณ์แบบน้ำตาลที่ไม่ได้น้ำตาลหนักๆแบบไอตัว Whole Life ที่เรารีวิวไปเมื่อคราวที่แล้วที่เป็นลุคสีน้ำตาล อันนั้นมันจะมีความน้ำตาลกว่าน้ำตาลเข้ม แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลที่ คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นความน้ำตาลที่อ่อนลงมานะคะ แต่มีความแบบติ่งชมพู ติ่งส้มเล็กน้อย เล็กน้อยไม่ได้เยอะนะคะ ซึ่งใครที่แบบเบื่อความชมพูความส้มก็อันนี้ก็ได้มันก็ยังแต่ว่ามันก็ยังจะมีความติ่งติ่งชมพูส้มอยู่นิดนึง แต่ว่ามันมีให้เลือกหลายสีแบบสีทอง สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้เลือกเล่นมากกว่านะคะ และ palette ก็ไม่แพง พกพาง่าย สบายกระเป๋า คือมันไม่หนักเลยนะคะ ถือว่าสำหรับตัวปาล์มถือว่าค่อนข้างพอใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ create look ได้สนุกสนานแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆ แบบว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับตัวปาล์มผ่านนะคะ ถ้าใครไม่ผ่านก็แล้วแต่คุณแต่ดิฉันผ่านค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือเป็นการสรุปของเจ้าตัว Eyeshadow ของ Novo นะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ใครชื่นชอบก็สามารถสอบถามได้ที่ร้านคุณหน่อยนะคะ อันนี้บามใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ ราคาไม่แพงเลย 109 บาทเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ